สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เข้ามาอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนมินิเหมือนกัน แปลงนี้ใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นๆนะครับ อาจจะจำได้ที่ผมเอาต้นเล็กๆมาปลูกเนาะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอายุเขาผ่านไปได้ 5-6 เดือนแล้วนะครับ น่าจะเข้า 7 เดือนแล้วแหละคิดว่าผมก็จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ ดูสิ ดูยอดที่เขาแทงนะครับ ยาวมากเลย เป็นศอกจริงๆนะครับ เห็นไหม ลำต้น ก็คือมันขึ้นอวบจนเกินไปอ่ะ ขึ้นอวบจนเกินไปจนได้เอาไม้ค้ำยันไว้บางต้นนะครับ แล้วก็ มันจะมีนกนะครับ นกเนี่ยบินมาเกาะยอดหักหมด เราก็เอาไม้มาปักให้เขาซะแบบนี้นะครับ นกก็จะได้บินมาเกาะไม้แทน ไม่ได้มาเกาะยอด นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านไหนเจอ นกนะครับ ที่บินมาเกาะยอดตัวนี้ เราก็เอาไม้มาเสียบไว้ให้เขาอย่างนี้นะครับ ให้นกบินมาเกาะตรงนี้แทน จะห้ามนกไม่ให้เกาะไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำที่มาให้มันเกาะซะ นะครับต้นคู่เขาก็สวยนะครับ ไอ้ตัวนี้การดูแลนะครับ แปลงนี้ ก็ปกติเหมือนทุกๆแปลงนะครับ ก็ให้น้ำถ้าเกิดในช่วงหน้าแล้งก็ให้ทุกวันทุกเช้าเช้าละ 15-30 นาทีนะครับ แล้วแต่วันนั้นแดดแรงหรือแดดอ่อน อย่างเช่นวันนี้นะครับ แดด จัดมากนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเดือน เมษา อย่างเงี้ย หรือพฤษภาที่ฝนยังไม่มาแดดแรงๆจัดๆเนี่ย นะครับ ก็ให้น้ำ30 นาทีเลย แดดแรงแบบนี้ วันไหนมีเมฆครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็สัก 15-20 นาที นะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็633นะครับ อินทรีย์เคมี ของ ปานินทองก็ได้ JC ก็ได้ หาตัวไหนได้ก็เอามาใส่เลยนะครับ อินทรีย์พันธุ์ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ขนาดต้นเล็กๆเขายังพยายามจะสวยนะครับนี่ ยอด ก็ใส่เข้าไปเดือนละ1ครั้งนะครับ ง่ายๆเลย เดือนละ1ครั้ง เราจะเริ่มใส่ตอนไหนก็ตอนที่ ใบแก่ก็ได้นะครับ ทั้งต้นไม่มีใบอ่อนก็ได้ หรือจะเริ่มใส่ตอนเป็นใบปริ่มๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวก ทีนี้เรื่องของการเสริมปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบก็จะเริ่มเสริมตั้งแต่ เข้าเดือนที่3นะครับ แปลงนี้เดือนที่2ย่างเดือนที่3เนี่ยผมก็เริ่มเสริมปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบที่ใช้นะครับ เป็นชนิดตัวรวมธาตุนะครับ ก็มีธาตุรองนะครับ บวกกับจุลธาตุ อย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมเข้าไปนะครับ หรือจะหาซื้อตัวที่เขารวมมาให้เลยก็ได้ นะครับ รวมมาให้เลยก็ได้ก็มาฉีดเขาเดือนละ1ครั้งก็ได้ หรือจะ ฉีดแบบผมเนี่ย ฉีดอยู่2ครั้ง นะครับ1ก็คือช่วงที่ ใบ ดาบเริ่มกลาง1ครั้งแล้วก็ครั้งที่2ช่วงที่ใบเพสลาด นะครับ ส่วนยาแมลงยาเพลี้ยก็ตามอาการนะครับเชื่อว่าหลายท่านที่ติดตามผมเนี่ย เคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูวิดีโอเดิมได้นะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับกำลังขึ้นสวย เนี่ยเวลา แมลงมากินจะเป็นอาการแบบนี้นะครับรอยกิน นี่จะเป็นแมงกินูนนะครับหรือด้วงกุหลาบ ส่วนตัวยาที่ใช้ ตัวนี้ หลังไมค์ดีกว่าครับพูดในวิดีโอไม่ได้เนาะ ยอดก็จะโน้มลงนะครับ ถามว่ามีปัญหาไหมเราต้องหาอะไรมาค้ำยันไหมไม่ต้องนะครับไม่ต้องเลย เดี๋ยวมันก็ตรงเองนะครับ แสงไปไหนมันก็ต้องตรงไปนั่นนะเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่เพิ่งออกมาใหม่เอง นี่ครับ ก็พาเดินดู เฉยๆนะครับวิดีโอนี้ ยังไม่ได้นั่งคุยกันอะไรมากมายนะครับเพราะว่า แบตโทรศัพท์นี้เดียวเองนะครับว่าจะไลฟ์สดก็ ไม่พร้อมสักวันนะครับ นี่ ยอดก็โอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปแปลงมูซันคิงกันนะครับแล้วก็ หลังจากมูซันคิงจะพาเข้าแปลง ทุเรียนดินทรายนะครับ ดินทรายที่เป็นดินทรายจริงๆเลยนะครับปลูกได้สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวหลังจากทุเรียนดินทรายเราก็จะเข้าไป สวนพี่ป๊อตนะครับสวนพี่ป๊อตที่ ติดลูกแล้วตอนนี้นะครับลูกโตแล้ว เทคนิคของพี่เขานี่สุดยอดมากนะครับ นี่ ต้นนี้เกือบตายนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ก็ ฟื้นต้นขึ้นมาได้สวยเฉยนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกกล้วยเป็น พี่เลี้ยงไว้ในสวนนะครับ สร้างความชื้นใน บรรยากาศนะครับ กล้วยก็กำลังโต อ๋อมีท่านหนึ่งนะครับที่ เกริ่นขึ้นมาเรื่องของ ราคาทุเรียนเนาะ เดี๋ยวผมจะ เอาคร่าวๆเล่าคร่าวๆซึ่งผมตัวนี้ผมก็ไม่มีความรู้เยอะนะครับเรื่องของราคาผมก็ไม่ทราบว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมขอเข้าร่มก่อนเนาะ ที่แน่ๆทุเรียนในอีสานเนี่ยนะครับเวลา ติดผลผลิตติดอะไรเนี่ย คือไม่ได้จำหน่ายให้กับพ่อค้าเลยนะครับ จะหมดที่สวน หมดตั้งแต่ที่สวนเลยนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันมีน้อยนะครับ ผู้บริโภคมีเยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนมาเที่ยวสวนนี่แหละ ที่ซื้อนะครับ มาแต่ละครั้งหมดไม่น้อยนะครับ นี่ผมกล้าพูดเลย อย่างตัวผมเองเนี่ย ไปแต่ละทีหมดสวนนี่เป็นหมื่นนะครับ ซื้อทุเรียนเนี่ยเป็นหมื่นนะ คนอื่นก็เหมือนกันไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ ซื้อทุเรียนกลับบ้านแต่ละทีเนี่ย ซื้อภายในสวนนะหมดเป็นหมื่น ถามว่าซื้อกับที่พ่อค้าเขามาปอกเปลือกขายข้างทางเนี่ย มันโอเคไหม มันก็โอเค แต่ว่าคือ ความรู้สึกมันไม่เหมือนที่เราไปเที่ยวในสวน นะครับ และตอนนี้ กำลังบูมนะครับกำลังบูมเรื่อง ไปเที่ยวชมสวนแล้วก็ แวะซื้อ กลับบ้านด้วยนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกหลายปีอยู่ นะครับ ไปอีกหลายปีจนกว่า จะอิ่มตัวนะครับผมก็บอกไม่ได้เนาะ ซึ่งคนเที่ยวเนี่ยอย่างสวนผมเนี่ย ถ้าเกิดมีผลผลิตให้ขายนะ ยังไงก็ไม่พอขายนะครับ เพราะว่าคนมาเที่ยวสวนเนี่ยก็อยากได้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับ มันยังมีน้อยอยู่อ่ะ มันยังไม่เหมือนกับภาคตะวันออกหรือภาคใต้ที่มีเยอะ นะครับ และผลผลิตมันไม่ได้มาตรฐานเหมือนขนาดที่จะต้องส่งออก นี่คือผมพูดจริงๆในความจริงเลยนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ในสวนภาคอีสาน บางสวนทำได้ ก็มีนะครับ ที่มีประสบการณ์มีความรู้จาก ภาคตะวันออกหรือภาคใต้กลับมาทำที่ภาคอีสานเนี่ยได้ผลผลิตเกรดส่งออกก็มี แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นเกรดที่ กินตามบ้านๆนะครับ ตามบ้านๆนะครับ ไม่ได้จะ ทำเพื่อส่งออกนะครับ เอาง่ายๆคือให้มันติดลูกก็ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ ลูกจะบิดจะเบี้ยวยังไง จะผ่านใบอ่อนยังไง จะอะไรยังไงเนี่ย คือผู้บริโภคอยู่เนี่ยไม่สนใจนะครับ ขอแค่มีลูกให้กินและตัดแก่ให้เขา แค่นั้นเองนะครับ ลูกจะบิดจะเบี้ยวจะมีภูไม่สวยจะอะไรก็ช่างได้ขายหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะ กลับมาพัฒนาให้มันดีที่สุดนะครับทำทุเรียนอีสานนี่ให้มันได้เกรดส่งออกให้ได้นะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับเผื่อท่านไหนที่ อยากจะตามกันมาก็ ยินดีครับ ยินดีเลย ก็พยายามนะครับ พยายามจะ ศึกษาหาวิธีเอาให้มัน ผลผลิตเนี่ยให้มันแบบปังๆเลยนะครับ ทำให้มันออกมาสวยๆต้น สมบูรณ์นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่ และยังมีสวนที่ เป็นสวนใหญ่ๆนี่น้อย ส่วนมากก็จะปลูกนิดเดียวนะครับ ไว้กินหลังบ้าน แต่ถ้าเกิดเป็นสวนใหญ่ๆทำเพื่อธุรกิจเนี่ย เพื่อค้าขายเนี่ยก็ ยังมีน้อยอยู่ในสวนบ้านผมนะครับ แทบจะนับสวนได้ ตอนนี้ก็ มีลูกติดบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆน่าจะได้กินอยู่ปีนี้ นะส่วนท่านไหนที่มาเยี่ยมชมสวนเนี่ย อาจจะได้กินในชุดแรกๆนะครับ ชุดแรกๆส่วนมาช้าก็อาจจะหมดนะครับ แต่ผม ก็จะพาไป สวนเพื่อนๆนะครับสวนอื่นๆ เดี๋ยวพาไปเที่ยว แต่ขนาดก็จะเป็นเล็กลงเนาะเพราะว่าผมก็อยากให้ คนที่มาเที่ยวเนี่ยผมเชื่อเลยว่าอยากจะปลูก ก็อยากจะพาไปเห็นสวนจริงๆนะครับ ต้นเล็กๆ ไม่ใช่ว่ามาเห็นตอนที่มันโตแล้วอย่างนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ